ออมตู้ลูกจัดให้เป็นระเบียบกางเกงก็ส่วนกางเกงเสื้อก็เป็นเสื้อ ถุงเท้าก็เป็นถุงเท้า นะแล้ว งั้นมันก็จะเป็นระเบียบลูกไม่งั้นมันก็เลอะเทอะอย่างเงี้ย อย่างโต๊ะเนี่ยทีวีหน้าหน้าทีวีเนี่ยอย่างเงี้ยของอะไรเนี่ย ที่ไม่ใช้ก็ทิ้งบ้าง เช็ดฝุ่นนะให้สะอาดนะลูกรู้ป่ะเนี่ยจริงของมันไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นลงเนี่ย โต๊ะเนี่ย โต๊ะหนังสือเนี่ย ก็เช็ดถู เก็บ ให้เรียบร้อยลูก หนังสือหนังสือทับอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ไอ้โซฟาที่นั่งเนี่ยประโยชน์ใช้สอยเนี่ยมันเยอะไม่ใช่ว่าเอาของมาวางเลยเต็มไปหมดเลยเนี่ยกระโปรงกระเป๋าเนี่ยลูก เนี่ยเต็มเลยเอา เอาออกแล้ววาง เอาวางมันอย่างน้อยก็ได้เป็นที่พื้นที่ใช้สอยได้เยอะ ใช่ไหมลูก อืม
เดี๋ยวนะ
แล้วก็ปัดฝุ่นเลย ก็โอเคแล้วลูกคราวนี้ถ้าถ้าออมทำอะไรเรียบร้อยแล้วเงี้ยมันก็จะดูน่าอยู่ห้องก็จะน่าอยู่ ใช่ไหมลูก
โอเคไหมโอเคยัง
ทำให้เราแบบว่าเวลาเรียนหนังสือเราจะเออจัดเป็นระเบียบเนี่ยมันก็จะเป็นระเบียบ ทุกอย่างมันก็จะ ดูดี ทำให้เราอยากอ่านหนังสือ ถ้าทำให้รกรกรกมันก็เลยทำให้เราไม่อยากอ่านหนังสือใช่ไหมลูก อืม